สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนิมิตพิศวง รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของเวรกรรม ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน อย่าคิดว่าเวรกรรมไม่มีจริง ใครจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม เมื่อถึงคราว เวรกรรมนั้นก็จะให้ผลทันที เหมือนกับเรื่องที่ข้าพเจ้าจะเล่าในวันนี้ ในปัจจุบันอาชีพแต่ละอาชีพก็ต้องแข่งขันแย่งชิงกันทั้งนั้นเพื่อความอยู่รอด แต่ก็มีบางอาชีพเมื่อทำผิดศีลธรรม แต่ก็ต้องทำเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องและครอบครัวเพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ เรื่องที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นในชนบทแห่งหนึ่ง อยู่ทางด้านภาคอีสานของประเทศ มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเช่า สมาชิกในบ้านมีทั้งหมด6คน พ่อ แม่ ลูก4คน เป็นชาย3คนหญิง1คน แต่อนิจจา ลูกผู้หญิงก็ต้องหูหนวก พูดค่อยๆก็จะไม่ได้ยิน ต้องพูดดังๆ และลูกชายอีก2คนก็ทำงานหาเลี้ยงชีพไปวันๆ ลุงด้วง หัวหน้าครอบครัว มีอาชีพฆ่าไก่ ลุงด้วงแกจะฆ่าไก่ขายทุกวัน เมื่อไหร่ขายไม่หมด ลุงด้วงก็จะให้ลูกสาวของแกนึ่งขายในวันต่อไป ลุงด้วงและภรรยาทะเลาะกันบ่อยๆ เนื่องจากพูดกันไม่รู้เรื่อง ไม่มีใครยอมใคร ฝ่ายลุงด้วงก็บอกว่าตัวเองถูก ฝ่ายภรรยาก็คิดว่าตัวเองถูก ทำให้ครอบครัวนี้ไม่มีความสุข ฝ่ายลูกๆนั้น ลุงด้วงและภรรยาก็ไม่ค่อยสนใจ ใครจะเป็นอย่างไรก็ช่าง เมื่อลูกๆทะเลาะกัน ลุงด้วงก็มักจะพูดเสมอว่า ใครอยากชั่วก็ช่างมัน อยากชั่วก็ชั่วไป โตขนาดจะออกเรือนแล้วยังทะเลาะกันอีก ไม่อายชาวบ้านมั่งหรือไง แกจะพูดแบบนี้เป็นประจำ เมื่อทั้งพ่อแม่ก็ทะเลาะกัน ลูกก็ทะเลาะกัน ครอบครัวจะหาความสุขได้อย่างไร ลุงด้วงนั้นเมื่อสมัยเป็นหนุ่ม แกได้เล่าให้ฟังว่า แกเป็นลูกชายคนเดียวของพ่อแม่ พ่อแม่ตามใจมาตลอด ไม่ว่าอยากได้อะไร จะได้ดั่งใจทุกอย่าง เพราะฐานะพ่อแม่ของแกก็ค่อนข้างดี การงานก็ไม่เคยสนใจที่จะช่วยพ่อแม่ เที่ยวเตร่ไปวันๆ พ่อแม่ของแกมีกิจการค้าขายใหญ่โต มีคนงานมากมาย วันหนึ่ง คนงานว่าง ทำงานเสร็จหมดแล้ว พักเที่ยงยังไม่มีอาหาร ก็ตัดสินใจจะกินไก่ ดังนั้นจึงจับไก่มาเพื่อเชือดคอ ถอนขนเตรียมทำเป็นอาหารมื้อเที่ยงนั้น บังเอิญลุงด้วงเดินผ่านมาเห็นคนงานกำลังเชือดคอไก่อยู่ แกก็นึกสนุกอยากทำบ้าง จากนั้นมาเมื่อแกเห็นไก่ก็จะเชือดคอไก่ ถอนขนไก่เล่นเป็นประจำ พ่อแม่เตือนว่ามันบาปนะ แต่แกก็ไม่ฟัง ต่อมาไม่นาน พ่อแม่ของแกตายแล้ว ก็ทิ้งสมบัติไว้ให้มากมาย เพราะเป็นคนที่ทำงานก็ไม่เป็น ไม่รู้จักค่าของเงิน จึงใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือย และยิ่งแย่ไปกว่านั้น คือแกไปติดผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในซ่องโสเพณี แกติดอกติดใจผู้หญิงคนนี้มาก พอผู้หญิงคนนี้รู้ว่าแกยังเป็นไก่อ่อน จึงหลอกผลาญเงินแกจนหมด เมื่อก่อนแกเคยเชือดไก่ เล่นถอนขนไก่ เมื่อทรัพย์สินหมดลง ก็กลับมายึดอาชีพเดิมอีก ไม่เกรงกลัวว่าจะเป็นบาปติดตัว ลุงด้วงประกอบอาชีพนี้มาประมาณ2 ปี ก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่ง ภรรยาของแกในปัจจุบัน ในครั้งแรกก็ไม่กล้าไปจีบ เพราะเกรงจะเหมือนผู้หญิงคนแรกที่หลอกลวงผลาญเงินจนหมดไม่เหลือ แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่เป็นอย่างที่คิด ในที่สุดก็ได้ตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เพราะชะตาชีวิตคล้ายๆกับแก แต่งงานแล้วใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันประมาณ 4-5 ปี ก็ยังไม่มีลูก ดังนั้นลุงด้วงจึงไปบนบานศาลกล่าว พระท่านก็บอกให้เลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จึงจะมีลูก แกก็เลิกไปพักหนึ่ง และภรรยาแกก็มีลูกขึ้นมาจริงๆ เป็นเด็กน่ารักมาก เมื่อเลิกฆ่าไก่ขาย ก็ไม่มีเงินเลี้ยงครอบครัว เนื่องจากทำงานอื่นไม่เป็น จึงนั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้านไปวันๆ เมื่อไม่มีเงินใช้หนักเข้า ก็เลยหันกลับมายึดอาชีพเดิมอีก ซ้ำร้ายยังฆ่าไก่มากขึ้นกว่าเดิม เพราะมีลูกต้องเลี้ยง เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งท้อง ต่อมาภรรยาแกก็มีลูกอีก เป็นลูกผู้ชาย ลุงด้วงก็บอกว่าพระพูดไม่จริง เพราะบอกว่าถ้าไม่เลิกฆ่าไก่จะไม่มีลูก แต่นี่ฆ่าไก่ก็ยังมีลูก แสดงว่าพระพูดไม่จริง ซึ่งแกเองก็ไม่ศรัทธาในตัวพระเจ้าด้วย ดังนั้นเรื่องเกรงกลัวบาปกรรมจึงไม่เกิดในจิตใจของแกเลย ต่อมาภรรยาแกก็คลอดลูกอีก เป็นผู้หญิง ร่างกายสมบูรณ์ ผิวขาว ทั้งสองดีใจมาก เมื่อมีลูกมากก็ต้องฆ่าไก่มากขึ้นทุกวัน เพื่อเลี้ยงสมาชิกในบ้านที่เพิ่มมาอีก จนชาวบ้านขนานนามแกว่าเป็นนักเพชฌฆาตฆ่าไก่ แต่เด็กที่เกิดมาเป็นผู้หญิงเลี้ยงมาได้ประมาณ 5-6 ปี พูดได้แต่พูดค่อยๆไม่ได้ยิน ไปให้หมอตรวจ หมอบอกว่าเป็นหูน้ำหนวก พวกเขารู้สึกเสียใจ ได้พากันไปกราบพระอีก บอกว่าลูกออกมาคนหนึ่ง หน้าตาดี แต่อีกคนหนึ่งออกมาขาสั้น เดินได้ขาเดียว ทั้งสองจึงปรึกษากันว่าเรามีลูกถึง4คน ควรจะพอได้แล้ว เพราะถ้าเรามีอีก เราจะต้องฆ่าไก่ขายเลี้ยงชีพไม่ได้ ถ้าเราทำหมันก็ไม่ต้องกลัวว่าบาปกรรมจะตกกับใคร ในเมื่อเราไม่ปล่อยให้ลูกออกมา มันก็จะไม่เป็นอะไร ทั้งสองจึงตกลงทำหมันเพื่อคุมกำเนิด และลุงด้วงก็ฆ่าไก่มาโดยตลอด ช่วงหลังๆมาก็เปลี่ยนจากคนขยันไปเป็นคนขี้เกียจ เคยทำงานมากก็ทำน้อย ภรรยาแกเตือนก็ไม่เชื่อ จึงเริ่มทะเลาะกัน ทั้งที่ลูกก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว ลูกทั้งหลายก็เป็นลูกที่ดี ทำตามพ่อแม่ พ่อแม่ทะเลาะกันก็ทะเลาะกันบ้างเป็นประจำ ต่อมาลุงด้วงเริ่มเจ็บออดๆแอดๆ กินยาแก้ปวดบ้าง อะไรบ้างต่างๆนานา จนอาการทรุดลง ภรรยาและลูกของแกก็ไม่ค่อยสนใจพ่อของตัวเองเท่าไหร่ พวกเขาก็ทำงานของเขาไป ตื่นเช้าก็ทิ้งเงิน 10-20 บาท ไว้ให้พ่อซื้อยากินเอง ไม่ได้มาป้อนข้าวป้อนน้ำเหมือนลูกชาวบ้านอื่นๆ แกเจ็บแบบนี้นานประมาณ 4-5 ปี อาการก็ทรุดหนัก นอนทุรนทุรายดิ้น เพราะความเจ็บป่วย เหมือนตอนจับไก่มาเชือดคอ ร้องครวญครางอย่างเจ็บป่วยและทรมาน แกบอกว่ารู้สึกเจ็บตามตัวเหมือนมีเข็มมาแทง ก็เหมือนตอนถอนขนไก่ ถือมีดมาเหมือนจะมาแทง ลุงจึงวิ่งหนี ตอนนั้นแกไม่รู้สติไม่รู้จะวิ่งไปไหน ได้ยินเต็มสองหูว่าเอาวิญญาณไก่ทั้งหลายที่แกฆ่าคืนมา แกวิ่งไปด้วยปิดหูไปด้วย วิ่งไปใกล้จะถึงแม่น้ำประมาณ100เมตร ก็มีพลเมืองดีคนหนึ่งฉุดแขนแกไว้ไม่ให้วิ่งลงไปในแม่น้ำ แกขอบคุณคนที่ช่วยชีวิตไว้ ทำให้รอดตายจากครั้งนั้น จึงนำเรื่องมาเล่าให้ฟัง และต่อมาไม่นาน แกก็ตายด้วยโรคน้ำท่วมปอด ก่อนตายท้องของแกค่อยๆพองขึ้น พองขึ้น ลูกเมียของแกก็ทุกข์ยากแสนสาหัส บางอาทิตย์ไม่ได้กินข้าว เพราะไม่มีเงิน เดี๋ยวนี้ลูกของลุงด้วงก็สำนึกผิดที่ทำกับพ่อไว้เป็นการเนรคุณ จึงบวชเพื่อล้างบาปให้กับผู้เป็นพ่อ พอสึกออกมาก็ชอบทำบุญเข้าวัด เดี๋ยวนี้ฐานะก็ดีขึ้น พอเลี้ยงครอบครัวได้ นี่แหละเรื่องของกรรมใดที่ใครทำไว้ก็ต้องได้รับผลกรรมนั้น เหมือนกับคำพังเพยที่ว่า กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นก็คืนสนอง